แครี่กูไม่ได้เล่นแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ yippyying Channel นะคะ
ไอ้เนี่ยไม่โดนเกมเกมกูแหละ ด้วย
และเกมนี้ก็เป็นเกมที่ชี้ชะตาว่าเราจะได้ขึ้น Conqueror ในซีซั่นสามหรือเปล่าตอนนี้ก็นับเวลาถอยหลังเข้ามาเรื่อยๆกับการ
โอ้ยสบายชิวชิวชิวเลยล่ะ ล่ะแม่งกูหาย
re-rank แล้วนะคะ เกมนี้กดมากันสามคนกับรุ่นน้องนะคะ
ว่านี่กูเรียนฮายาติ
แล้วเกมชี้ชะตาในวันนี้ bonnie ก็จะเป็นฮีโร่นำโชคของเรา
ติเก็บหาคือกันว่าในเรียนกับซุ้มมัน น้องจูนกับอัน
ปะไปดูกันเลย
แต่ก็มันเล่นไฟปลาจ้ะ
ว่าเกมนี้จะเป็นยังไง เริ่มเกมก็เคลียร์เลนกลางเหมือนเดิม จากนั้นก็มาเติมไฟที่เลน
จับขาได้ตายหมดเนี่ย
carry แล้วในที่สุดทีมเราก็เก็บ first blood ไปจนได้
นี่ครับ
แล้วเลน carry ก็เป็นเลนที่นัวกันตั้งแต่ต้นเกมเลยจริงๆ
สี่ตายเยอะแล้วโดดไม่โดนด้วยนะไม่ใช่อะไร มาคาป้อมกับพี่ไหม
จังหวะนี้น้องแพนด้าก็อยากจะไปเก็บมาหลอดในป้อม ที่สุดเขาก็โดดเข้าไปย่ำกระหม่อม ส่งมาหลอดกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อย ตัดภาพมาที่เลนกลางกันบ้าง ว่าทีมตรงข้ามนี่เหมือนนัดกันมาลุมเลยนะเนี่ย
ครับครับ
แล้วในที่สุดความนัวก็เกิดขึ้นน้องแพนด้ากระโดดเข้าไปกลางวงไฟ
กินแรงนะ กินแรง
โอ้แล้วนี่ก็ skill อะไรเยอะแยะ ดูไม่ออกเลยว่า skill ใครเป็น skill ใครแล้วในที่สุดทีมเราก็เสียป้อมกลางจนได้ bonnie ตุยอย่างสงบศพสีชมพูเลย fight เนี้ย พอตื่นลืมตาดูโลกอีกครั้ง
แครี่กูไม่ได้เล่นแล้ว
ทีมตรงข้ามก็ยังไม่ไปไหนยังบวกกันอยู่ที่เลนกลางอยู่เลย แล้วทีมพวกเราก็ถูกส่งกลับบ่อกันไปทีละคนสองคน รู้สึกว่าเกมนี้มันตึงๆเป็นพิเศษแฮะ โอ้นั่นไง ทุกสายตาจับจ้องมาที่ bonnie และก็อย่างที่ทุกคนคิดและถูกส่งกลับบ้านไปอีกแล้ว
สองสองไหมสองสองไหม
แต่สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เอาวะ
พอลืมตาดูโลกขึ้นมาใหม่
มาแล้วไม่อยากตกคนเปียครับ
ก็ต้องรีบมาเติมไฟ
โอ้โหยังตายอีก
อ้าว ต้องฟิกหนีแล้วล่ะจังหวะนี้ แล้วช็อตนี้
ก็
เทนก็รับบทเป็นพระเอกไถสกัดมาให้เทลยิงเฉย
ก็ไม่หายออกอีกหายไหม
เดี๋ยวนะ
เลย เป็นจังหวะที่สวยมาก
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องบวกพอแล้ว
เล่นมาถึงตอนนี้นะป้อมกลางทีมตรงข้ามเขายังไม่แตกเลยคิดดูดิ
บวกเกินไป
อ้าว แล้วเทนไปทำอะไรตรงนั้นโอ้ไปช่วยไม่ทันน่ะ
กูโยกกันนะ
ต้องวิ่งหนีตายก่อนแหละ แต่ดูเหมือนว่าจะหนีไม่ทัน
หน่อยในท่าด่วนท่าด่วนกูหน่อยยังจับไปดีไหม
ถูกส่งกลับบ้านไปตามระเบียบ
ด่วนไหมครับเพื่อน
โดนมาหลอดกระโดดทีหนึ่งไม่ให้จบเลยไม่ต้องวิ่งหนีแล้วอะอ่ะ แล้วนี่ยังมาโดนแช่อีก และประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอย ถูกมาหลอดกระโดดใส่อีกแล้วคือเกมนี้รู้สึกไม่ถูกชะตากับมาหลอดสุดๆเลยนะเนี่ย
พี่ไปเล่นอย่างนั้นไปเล่นหน้าป้อมมัน ไปติดตามมันเยอะไอ้เกณฑ์น่ะ
มาถึงตอนนี้เพื่อนร่วมทีมก็คงรู้สึกว่าตึงเหมือนกันนะเนี่ย พอดูจากสกอร์ของ mage ก็ตายเป็นห้ายอดฆ่าเป็นศูนย์ตั้งแต่เล่นมา
ปิดไหมปิดไหม
mage อะยังไม่ได้
มาถูกไหม
kill ใครสักคนเลยอะคิดดูสิ ว้ายเกือบตุยไปอีกแล้วเรา
เกือบตุย
ดีนะที่รอดมาได้ จังหวะที่กลับไปเติมเลือดที่บ่อเพื่อนร่วมทีมที่เหลือก็พากันดันเลนขึ้นไป ส่วนเราก็ทำหน้าที่เคลียร์ creep อยู่หน้าป้อม จากเลนบนก็ย้ายมาเลนล่างบ้างแต่
ก็ไปห้องกันนะ
creep นี่มันเดินเร็วจริงๆนะเนี่ย
บ่าว่าไปไอ้ว่าไป
ตอนนี้ทีมพวกเราก็ตัดสินใจตี Dark Slayer สถานการณ์ตอนนี้คือป้อมเหลือน้อยมาก ก็ดีที่ทีมพวกเราได้ Dark ก็เลยมีโอกาสดันคืนบ้างในจังหวะนี้ แต่ฝั่งตรงข้ามก็ดูเหมือนจะไม่ยอมนะ กดดันพวกเราต่อ ยิ่งตอนนี้late game แล้วด้วย แล้วจังหวะนี้เราก็ได้มาหนึ่ง kill โหเล่นทั้งเกมนึกว่าจะตีไข่ไม่แตกซะแล้ว ทีมตรงข้ามนี่บวกสุดจริงๆทุก fight เลย อย่าว่าแต่ทีมตรงข้ามเลยตอนนี้ทีมพวกเราก็บวกสุดเหมือนกันนู่นฮายาเตะไปนู่นแล้ว ว่าจะกลับบ้านซะหน่อยไม่กลับและ เปลี่ยนใจมาช่วยเพื่อนตี
จบจบเราได้
Dark Slayer ดีกว่า ตอนนี้
มันติดเคิร์ดอยู่นะ
ทีมพวกเรากำลังได้เปรียบ โอ้แต่ดูเลือด bonnie ดิ โอเค เพื่อนร่วมทีมมาช่วยแล้ว ขอกลับบ้านไปรีเลือดกันนะเลือดเหลือน้อยแล้วอะ
มันรู้นะว่า ขอเอาดาร์กอะพี่จะไปหัวกัน
ก่อนกลับก็เคลียร์ creep นิดนึง แล้วในที่สุดทีมพวกเราก็ตี Dark อีกตัวได้สำเร็จ
ได้อยู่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 
ตอนนี้ทีมพวกเราห้าวเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์กันแล้วให้ภาพมันอธิบาย น้องแพนด้ากระโดดย่ำกระหม่อม แล้วก็เก็บ double kill ไปได้
สวย
มาแล้วมาช่วยแล้ว ตอนนี้ทีมพวกเรามากดดันถึงหน้าป้อมเขาบ้างแหละ แล้วโอกาสนี้ฮายาเตะก็ได้โชว์สเต็ปร่ายรำเข้าไปในป้อมหนึ่งช็อต ในที่สุดทีมตรงข้ามก็ถูกส่งกลับบ่อกันยกตี้เลยแล้วพวกเราก็ช่วยกันตีป้อมแตก
เราไปก็ไปแล้ว กากอะมึงอะตัวกากอะตอนนี้น่ะฮะ
แล้วก็ชนะไปในที่สุด ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันแบก bonnie นะคะ
ไม่มีไหม
สวัสดี Conqueror ซีซั่นสาม ในที่สุดก็ขึ้น Conqueror ทันในซีซั่นนี้ แล้วก็มารับรางวัลประจำซีซั่น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ